เลยนะคะ สัญญาณชัดเจนไหมเนาะ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งหน่อยนะคะ เสียงชัดไหม เสียงชัดหรือเปล่า ถ้ามีเสียงนะคะ ถ้าชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ ถ้าถ้าเสียงชัดเจนนะคะ กดหนึ่งให้หน่อยนะ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ มาเช็คดวงกันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าได้ยินเสียงไหมฟังเสียงตัวเองก่อน โอเค ชัดอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงกันนะคะ กับหัวข้อแรนดอมในวันนี้นะคะ อะไรที่ควรรู้ตอนนี้ ก็ มาในหัวข้อที่ถ้าคุณเลื่อนมาเจอนะคะ คลิปนี้หรือไลฟ์นี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ก็ ไพ่น่าจะดึงดูดให้คุณเข้ามาฟังเนาะ คิดว่าหลายๆท่านเข้ามาก็ อาจจะแบบว่าเลื่อนมาเจอพอดีอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าใบเตยไม่ได้ไม่ได้แจ้งเวลาไลฟ์นะคะ กดหนึ่งนะคะ สัญญาณเสียงภาพชัดเจนกดหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ นะที่เรามาฟังไลฟ์นี้เนี่ยนะ อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ น่าจะพร้อมแล้วแหละ ใครมาทันช่วงไหนก็ รับเอาพลังงานช่วงนั้นไปเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่กดติดตามใบเตยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยใบเตยคิดค่าครูนะ เป็นการกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใครที่เข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้แล้วนะคะ เรามาเช็คกันนะคะว่าอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้ ขอให้มีพลังงานดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ ที่คุณมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ เราไปเช็คกันเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็น The Magician นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น The Magician ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนเซนส์แรง และเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการเจรจาในการติดต่อสื่อสารนะคะ คำพูดเนี่ยเหมือนมีสาริกาอยู่ที่ลิ้น พูดอะไรได้แบบนั้นนะ พูดอะไรได้แบบนั้น อย่าไปแช่งใครนะ อยากได้อะไรอยากให้ชีวิตดีในด้านไหน จงพูดในสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ เราไปดูกันต่อค่ะ อะไรที่ควรรู้ตอนนี้ ทิศทางการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าไลฟ์นี้มันไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่คุณมาเจอใบเตยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางการเงินของคุณเริ่มดีขึ้น คุณจะมีสติในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ทำธุรกิจการงานนะคะ ทิศทางธุรกิจการงานของคุณเนี่ยกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ไปไหนมาไหน มีแต่คนนิยมชมชอบ มีแต่คนรักคนเมตตา ไปขอความช่วยเหลือจากใคร แค่คุณเอ่ยปาก หรือคุณอาจจะไม่ต้องเอ่ยปาก แค่คุณคิดในใจ ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณเหล่าเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนคอยคุ้มครองคุณเมตตาคุณมากๆนะคะ บารมีเกิดสิ่งดีๆเกิดนะ ใครที่อยากให้เป็นอยากให้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย พิมพ์ เก้าเก้าเก้า กดรับเอานะคะ พิมพ์ เก้าเก้าเก้า ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ หรือพิมพ์ เก้าเก้าเก้า สาธุสาธุ สิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะนะคุณเข้ามาฟังวันนี้คุณเจอใบเตยในไลฟ์นี้พลังงานคุณดีนะคะ บอกเลยว่าพลังงานคุณดีนะ ถ้าคุณรู้สึกเครียด ถ้าคุณรู้สึกกังวลใจนะ คุณไม่จำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ อยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว คุณสามารถเคลียร์แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม อย่างดีงาม พลังมหัศจรรย์จากคำพูดจากสิ่งที่คุณคิด จากทัศนคติที่ดีของคุณ จะนำพาเรื่องมหัศจรรย์ต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ต่อมาค่ะ เราไปดูต่อนะ ใครที่ชอบสวดมนต์ ใครที่ชอบนั่งสมาธิเนี่ย ดีมาก ดีที่สุดนะ อ่ะ เรามาดูต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญในไลฟ์ด้วยนะคะ เรามาดูต่อนะคะหกถ้วย คุณเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถนะคะมีพรสวรรค์น่าจะมีความพิเศษด้านใดด้านหนึ่งมีความสามารถเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่งที่คุณมีความเก่งเป็นพิเศษแต่ว่าคุณไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้คุณไม่ค่อยได้ใช้ความรู้ความสามารถ ด้านที่มันเป็นเรื่องที่พิเศษจริงๆอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณจะต่อยอดสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตได้อย่างไรเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้คำตอบ นั่งสมาธิเพื่อหาคำตอบนะคะคำตอบเนี่ยคุณไม่ต้องไปถามหมอดูที่ไหนเลยถามตัวคุณเองนะคะ คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดเสียงจากข้างในเนี่ยมันจะดังชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเจอใบเตยในไลฟ์นี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคุณโชคดีคุณมีพลังงานด้านดีค่อนข้างเยอะนะคะและคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายๆเรื่องเลยนะ ดูต่อนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดแชร์ด้วยนะขอบคุณมากเลย อ่ะเราไปดูกันต่อค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะไพ่แปดดาบคืออะไร สิ่งที่มันค้างคาใจนะคะที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้รับการปลดล็อกนะคะเราจะได้รับการปลดล็อกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงิน หรือชีวิตในด้านใดๆก็ตามคุณจะปลดล็อกได้นะ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ เรื่องที่คุณลงทุนลงใจทำอยู่ตอนนี้นะคะกำลังจะผลิดอกออกผลกำลังจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นรอคอยนิดนึง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานะคะแล้วก็ ขอให้มีความมั่นใจในตัวเอง คิดหรือฝันว่าจะทำอะไรก็ทำให้สำเร็จ ทีนี้เป็นช่วงที่ใบเตยจะ เปิดไพ่นะคะฟรีนะคะก็พิมพ์คำถามมานะ กติกาง่ายๆนะคะกดติดตามกดแชร์นะ แล้วพิมพ์ชื่อชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้ตามด้วยคำถาม หนึ่งคำถามที่เป็นคำถามเฉพาะเจาะจงพิมพ์ส่งเข้ามา ใบเตยอาจจะไม่ได้ตอบทุกข้อความแต่ถ้าบุญสัมพันธ์กันยังไงเราก็ได้คุยกันนะยังไงเราก็ได้คุยกันยังไงใบเตยก็ต้องตอบคำถามของคุณไม่ว่าจะวันนี้หรือว่าไลฟ์ไหนก็ตามถ้าบุญสัมพันธ์กันยังไงใบเตยก็ได้ตอบเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใบเตยไม่ได้ตอบไม่ต้องเสียใจนะ ไหลคำถามมาได้เลยนะคะกติกาง่ายๆกดติดตามและกดแชร์นะคะตามด้วยชื่อของคุณคำถามเฉพาะเจาะจงและพิมพ์ส่งมาเลยค่ะ คุณอุ้มบอกว่างานจะผ่านโปรไหม สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ คุณอุ้มขาถามว่างานจะผ่านโปรไหม จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่หกดาบขึ้นมาเนาะ มันจะต้องใช้เวลารอนานเหมือนกันนะ คือที่ที่เราคาดหวังว่าเราจะได้อะ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างพลิกล็อกมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอุ้มจะต้องไปสมัครหลายๆที่นะคะ ที่ที่เราคาดหวังว่าจะได้ตอนนี้คือยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถามว่าจะผ่านโปรไหม มันเป็นอะไรที่มันผิดคาด มันเกินคาด หรือมันจะพลิกล็อกได้ เพราะฉะนั้นก็ เอาใจช่วย ช่วงนี้ไปสวดจักรพรรดินะคะ มหาจักรพรรดินะ ตามกำลังวันนะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอเอาเรื่องนี้นะคะ อ่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ คุณกลอยบอกคุณคนคุยชื่อกายเนี่ยเขาคิดยังไงกับเราตอนนี้ ดูสิ เขานิ่งนะ ถามว่าเขาคิดอะไรเขาก็มองว่าเราอยู่สูงมากเลยล่ะนะ มองว่าเราเองเนี่ย โอ้ยนะ อยู่บนหิ้งเลย จะกล้าจีบเราไหมเนี่ย <laughs> เหมือนเขาไม่กล้าจีบเราเลย แต่ว่าเขาจะเข้าหาเราอยู่นะ อาจจะฝากเพื่อนมานะคะ หรืออาจจะทำอะไรสักอย่างเพื่อส่งสัญญาณที่ดีให้กับเรานะ คุณองุ่นบอกความรักควรหยุดพักหรือจะไปต่อดีคะ ดูต่อนะ พักหรือไปต่อดีคะคุณองุ่น ไปต่อดีไหม โอ้เครียดเลยนะเนี่ย เก้าดาบ เอ่อ ไปเขียนเลยนะ ลิสต์ออกมาค่ะ ข้อดีข้อเสียของการมีเขาในความสัมพันธ์นะ ถ้าข้อดีมันมากกว่าก็ไปต่อค่ะ แต่ถ้าข้อเสียมันเยอะกว่า มัน toxic ก็ต้องหยุดนะคะ ไปพิจารณานะ คุณฟางบอกโชคลาภการเงิน ดูซิ ใครที่มาใหม่กติกาง่ายๆนะคะ กดติดตามกดแชร์นะ ตามด้วยชื่อของคุณแล้วก็คำถามนะคะ คุณฟางโชคลาภการเงิน มาปรับลายค่ะ เรื่อยๆมาเรียงๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างลงตัวอยู่นะคุณฟางนะ สวดพระคาถาเงินล้านนะคะ วันละเก้าจบนะ ดีงามมากเลย เคาะหนึ่งห้าหนึ่ง โอ้ ขอบคุณคุณเมย์นะ คุณเมย์พิมพ์คอมเมนต์เข้ามารัวๆเลย ขอให้คุณเมย์สำเร็จทุกเรื่องเลย จริงๆแล้วคุณเมย์เนี่ย พลังงานดีนะ ไม่ต้องดูเพิ่มก็ได้นะคะ ที่เป็นรูปน้องเหมียวอ่ะ <laughs> คุณเมย์ใช่ไหม ขอให้โชคดีค่ะ อ่ะ ต่อที่คุณเจนค่ะ รอวีซ่าอยู่เดือนสิงหาจะวีซ่าได้ไหม จะได้วีซ่าไหม คุณเจน จะได้วีซ่าไหมคะ คุณเจนอุปสรรคเยอะนะ อืม มันน่าจะมีเรื่องของความล่าช้าในเรื่องของเอกสารที่ยื่นไป แต่ถ้ามีคนช่วยเนี่ย อาจจะบวกลบแล้วอาจจะก้ำกึ่งอยู่ คือไพ่ไม่ได้ confirm ว่าจะได้สิงหาชัวร์ๆนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องการยื่นเอกสารอยู่ อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าจะไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรยังไงก็ตาม คุณเจนจะต้องได้เดินทางไปต่างประเทศอยู่แล้ว เขากำหนดมาแล้วว่าต้องได้ไป แต่อาจจะช้าหรือเร็วนั้น ต้องรอนะ คุณเมย์บอกว่ามีคนคบชินมีใจกับเราไหม วันที่สามสิบเอ็ดจะได้เจอกันไหม คุณเมย์เขาก็มีใจละค่ะ ก็มีเกณฑ์จะได้มาเจอกันอยู่นะคะ แต่ว่าจะได้เจอในวันที่สามสิบเอ็ดไหมก็ก้ำกึ่งอยู่นะ อวยพรให้คุณ คุณเมย์โชคดีนะคะ บอกไม่ได้ด้วยเป็นความลับของสวรรค์ค่ะ อ่ะโอเค ต่อเลย ก่อนที่จะปิดไลฟ์นะ สุ่มเช็คนะ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคนนะ คือไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ คุณยุ้ยการงานการเงิน ใบเตยดูให้คุณยุ้ยหรือยังอ่ะ คุณยุ้ย งานกับเงิน คุณยุ้ย งานก็ดีค่ะ กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว <laughs> การเงินก็อาจจะรู้สึกกดดันอยู่ แต่ก็ยังอยู่ในจุดที่มีเงินพอใช้อยู่นะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะคุณยุ้ย สวดพระคาถาเงินล้านไปยาวๆเลยค่ะ ดีงามมากเลยนะ คุณเดียว เดือนหน้าจะสอบไปทำงานต่างประเทศจะสอบติดไหมคะ ขอให้ติด <laughs> ขอให้สมหวังกันทุกคู่ทุกท่านเลยเด้อ คุณดิว โอ้ ชนแก้ว น่าจะมีการเฉลิมฉลอง น่าจะประสบความสำเร็จอยู่ ตั้งใจตั้งใจนะ ไพ่ออกมาดีนะคะ แต่เราก็อย่า อย่าประมาท ต้องพยายามมากๆ ต้องตั้งใจมากๆนะ ก็อาจจะไม่ได้ตอบทุกท่านใบเตยต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะ ก็เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ จริงๆแล้วพลังงานของคุณดีอยู่แล้วแหละ ที่ได้เจอใบเตยในไลฟ์นี้พลังงานดีเกือบทุกใบเลย ใครรอคอยข่าวก็รอจังหวะรอเวลารอโอกาสค่ะ เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเองนะ แล้วก็ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ใบเตยมีสองแบบแหละนะ ค่าครูไม่จำกัดก็คือเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงใบเตยมี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มี Facebook Page นะคะ แปะไว้หน้าไทม์ไลน์อยู่ก็เข้าไปดูได้ แอดเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ ส่วนใครจะดูพื้นดวง ผูกดวง ดูชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเมืองที่เกิดคือดูแบบละเอียดอะใบเตยคิดสองเก้าเก้าพร้อมคำถามเจาะจงนะแต่ส่วนใครที่แบบเออไม่ได้ละเอียดมากใบเตยแค่อยากจะถามเรื่องความรู้สึกอยากถามเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงใบเตยก็ไม่ได้ฟรีค่าครูแล้วนะก็ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะใครใครสนใจอะไรก็ เข้าไปดูได้เพิ่มเติมในเพจค่ะคุณยุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะคืนนี้ฝันดีค่ะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานะคะโชค ราบโชคลาภนะเงินทองนะคะความมหัศจรรย์ใดๆที่คุณคาดหวังไว้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณและถ้าไม่ได้ตอบใครอย่าเสียใจนะคะเดี๋ยวใบเตยจะมาไลฟ์อีกอยู่นะขอบคุณที่เข้ามาฟังจนจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ